ไทยสหรัฐเซ็นกรอบข้อตกลงการค้าใหม่ รถอเมริกาเข้าไทยได้ภาษีศูนย์ ดิจิตัลการเกษตรพลังงานสะเทือนทั้งภูมิภาค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ครับเรามีข่าวใหญ่มากๆเลยนะครับ ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าเขย่าวงการค้าไทยอเมริกา เพราะว่าวันนี้นะครับไทยกับสหรัฐอเมริกาได้ลงนามในกรอบข้อตกลงการค้าใหม่ ซึ่งจะนำไปสู่การเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีเต็มรูปแบบภายในสิ้นปีนี้ และที่ต้องบอกว่าคนไทยทุกคนนะครับต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ เพราะว่านี่อาจเป็นการเปลี่ยนภาพของเศรษฐกิจไทยในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว เริ่มจากสิ่งสำคัญสุดเลยนะครับ ในข้อตกลงนี้ไทยจะยกเลิกภาษีศุลกากร กับสินค้าจากสหรัฐกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆเลยนะครับก็คือของจากอเมริกาจะเข้ามาไทยแบบภาษีศูนย์เกือบทั้งหมด แต่ในทางกลับกันสหรัฐยังคงภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลดให้เราเต็มๆทันที เขานะครับจะพิจารณายกเว้นภาษีให้ภายหลัง โดยเฉพาะสินค้าที่อยู่ในเอกสารแนบท้ายชื่อว่า Annex สาม ของคำสั่งประธานาธิบดีสหรัฐลงวันที่ ห้า กันยายน สองพันยี่สิบห้า ในเอกสารนี้นะครับจะระบุรายการสินค้าที่จะลดภาษีหรือว่ายกเว้นให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยแยกออกเป็น สาม หมวดใหญ่ๆเลยนะครับ หนึ่ง สินค้าเกษตรมีถึง สิบสี่ หมวดหมู่ เช่นเนื้อสัตว์ ปลา ผัก ผลไม้ กาแฟ ชา เครื่องเทศ ธัญพืช ไปจนถึงไม้ดอกไม้ประดับ เรียกได้ว่าครับแทบทุกอย่างในภาคเกษตรเลย สอง สินค้าอุตสาหกรรมการเกษตร อีก เจ็ด หมวดหมู่นะครับ เช่นน้ำมันพืช ของปรุงแต่งจากเนื้อสัตว์ ผักผลไม้ อาหารสัตว์ เป็นต้น สาม สินค้าอุตสาหกรรม อันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าครอบคลุมทั้งเคมีภัณฑ์ พลาสติก เหล็ก อลูมิเนียม ไปจนถึงเครื่องจักร ยานยนต์ อากาศยาน และอัญมณีด้วย โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับเภสัชกรรม กับอุตสาหกรรมการบินนะครับ จะได้สิทธิลดภาษีแบบพิเศษเลยนะครับ คือการแลกเปลี่ยนกันลดแบบทั้งคู่เลยนะครับ ทีนี้นะครับมาดูฝั่งไทยนะครับ ไทยต้องทำอะไรบ้าง ถึงจะได้ประโยชน์จากข้อตกลงนี้นะครับ ไทยจะยอมนำเข้ารถยนต์จากสหรัฐที่ผลิตตามมาตรฐานความปลอดภัยของอเมริกา โดยไม่ต้องปรับสเปคให้ตรงกับมาตรฐานไทยอีกต่อไป นอกจากนี้ครับไทยยังจะยอมรับใบรับรองจาก เอฟ ดี เอ สหรัฐด้วยนะครับ หมายความว่าถ้าสินค้าเกี่ยวกับยา หรือว่าเครื่องมือแพทย์ผ่านการรับรองจาก เอฟ ดี เอ แล้ว ไทยจะถือว่าใช้ได้เลย ยังมีการอนุญาตให้นำเข้าเอทานอล และที่สำคัญนะครับก็คือจะแก้กฎหมายศุลกากร เพื่อยกเลิกระบบสินบนตอบแทนที่เกี่ยวกับการจับกุมหรือการละเมิดศุลกากรนะครับ ซึ่งสหรัฐเขามองว่านะครับมันขัดกับหลักการค้าสมัยใหม่ นอกจากนี้ครับไทยยังจะต้องเปิดตลาดการเกษตรของตัวเองมากขึ้นนะครับ เช่นนะครับยอมให้เนื้อสัตว์จากสหรัฐเข้ามาขายในไทยได้ โดยถือว่าปลอดภัยถ้าผ่านการตรวจจากสหรัฐแล้ว ไม่ต้องตรวจซ้ำอีกนะครับ และนี่ก็เป็นประเด็นที่อาจจะถกเถียงกันในสังคมไทย เพราะว่าหลายคนนะครับกังวลว่าจะกระทบกับเกษตรกรไทย หรือว่าสินค้าเนื้อสัตว์จากสหรัฐนะครับ จะมาตีตลาดในไทยหรือเปล่านะครับ อีกเรื่องสำคัญมากเลยนะครับก็คือด้านดิจิตัลและเทคโนโลยี ไทยจะต้องยกเลิกภาษีบริการดิจิตัล เช่นภาษีที่เก็บจากแพลตฟอร์มต่างประเทศอย่าง YouTube Facebook หรือว่า Netflix รวมถึงจะเปิดเสรีข้อมูล ให้ธุรกิจสามารถส่งข้อมูลข้ามประเทศได้เสรีนะครับ แล้วก็ยกเลิกข้อจำกัดเดิมๆอย่าง ไม่ต้องกำหนดว่าข้อมูลต้องอยู่ในไทยอีกต่อไป ยกเลิกโควต้านำเข้าฟิล์มจากอเมริกา เปิดให้บัตรเดบิตที่ออกในไทยสามารถประมวลผลข้อมูลในต่างประเทศได้ และที่สำคัญนะครับ ยกเลิกข้อจำกัดการลงทุนของสหรัฐในไทยด้านโทรคมนาคม เรียกได้ว่านะครับดิจิตัลไทยจะเปิดตลาดเต็มรูปแบบเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของทรัพย์สินทางปัญญา ไทยจะต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับในการปราบปรามสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์การปลอมเครื่องหมายการค้า และการละเมิดลิขสิทธิ์ในโลกออนไลน์ ซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นเงื่อนไขหลักของสหรัฐมานานแล้ว ทั้งสองประเทศนะครับยังตกลงจะร่วมมือกันในเรื่องทำห่วงโซ่อุปทานนะครับ supply chain เพื่อทำให้ระบบการค้าระหว่างกันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ เช่นการจัดนโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรม การควบคุมการส่งออก ความมั่นคงในการลงทุน และป้องกันการเลี่ยงอากรนะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ ไทยยังตกลงจะพัฒนาสิทธิแรงงาน และกฎหมายให้แรงงานมีสิทธิ์รวมตัวต่อรองได้มากขึ้นนะครับ และลดการใช้แรงงานเด็กหรือว่าแรงงานบังคับ โดยเฉพาะในภาคเกษตรและภาคประมงนะครับ รวมถึงต้องรักษามาตรฐานสิ่งแวดล้อมในระดับสูง ซึ่งต้องแน่ใจนะครับว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมจะถูกบังคับใช้อย่างจริงจัง นอกจากนี้ครับยังมีข้อตกลงระหว่างบริษัทเอกชนของไทยกับสหรัฐนะครับที่ประกาศควบคู่ไปด้วย ได้แก่ไทยจะซื้อสินค้าเกษตรจากสหรัฐ เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเหลือง และกากแห้งจากเอทานอล รวมมูลค่า สองจุดหก พันล้านเหรียญต่อปี และซื้อพลังงานทั้งก๊าซธรรมชาติเหลว น้ำมันดิบ และอีเทน รวม ห้าจุดสี่ พันล้านเหรียญต่อปี และที่เป็นดีลสำคัญอีกดีลหนึ่งนะครับก็คือ เครื่องบินจากสหรัฐ แปดสิบ ล้าน มูลค่ากว่า สิบแปดจุดแปด พันล้านเหรียญเลยนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยนะครับดีลนี้เนี่ยมหาศาลมากนะครับ สรุปคือข้อตกลงนี้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องภาษี แต่เป็นการเปิดประเทศในเชิงโครงสร้างเลยนะครับ ทั้งการค้า การลงทุน ดิจิตัล พลังงาน การบิน และแรงงาน และที่น่าสนใจก็คือข้อตกลงนี้นะครับ เกิดขึ้นในเดือนเดียวกับที่สหรัฐลงกรอบการค้ากับกัมพูชา มาเลเซีย และเวียดนามด้วย ทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าสหรัฐกำลังเดินเกม ล้อมเศรษฐกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อถ่วงดุลกับจีน คำถามคือไทยได้อะไร เสียอะไร และเราพร้อมไหมที่จะเดินเข้าสู่ยุคการค้าเสรีเต็มรูปแบบกับสหรัฐนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปเลยนะครับ อยากรู้ว่าคิดเห็นอย่างไรกับดีลนี้